PPV ที่น่าใช้อีกหนึ่งรุ่นกับราคาที่สุดว้าว สวยน่าใช้แค่ไหนตามไปชมกันเลยค่ะ มาแล้วจ้า มาแล้วนะคะกับ Mitsubishi Pajero Sport นะคะ สองจุดสี่ จี ที นะคะ โมเดลปี สองพันสิบหก นะคะ กับราคาที่สุดคุ้มเลยแหละสำหรับคลิปนี้นะคะ มาพร้อมสายฝนเลยนะคะ เสียงฝนไม่เป็นไร มันคงจะได้ยินอยู่นะน้องบิ๊กก็คือเรารีวิวไปเลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นธรรมชาตินะสำหรับรุ่นนี้นะคะ กระจังหน้าก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ กับสีน้ำตาล เครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซี หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้านะสำหรับ Mitsubishi Pajero Sport นะคะตอนนี้เรากำลังพูดแข่งกับเสียงฝนนะ เพราะว่าฝนกำลังตกนะคะ ตัวนี้จะเป็นโมเดลปี สองพันสิบหก นะคะ เป็นตัวท็อปของขับสองนะคะ เดี๋ยวเรามาชมภายในกันนะคะว่าเป็นยังไงกันบ้างสำหรับเจ้า Mitsubishi Pajero Sport โมเดลปี สองพันสิบหก คันนี้นะคะ มาเรามาชมภายในเห็นไหม หายละตกแป๊บเดียว สำหรับคันนี้นะคะ ภายในก็จะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ มาอ่ามีตัวปรับเขาเรียกว่าอะไรนะ ปรับไฟฟ้าให้ด้วยทั้งคู่หน้าเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะ เบาะภายในสีดำนะคะ และก็พวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ มี cruise control ให้ด้วย แล้วก็ paddle shift ด้วยนะคะ paddle shift ด้วยมีครบเลยนะคะ ส่วนไมล์คันนี้นะ อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นหกพันสามร้อยเก้าสิบสอง กิโลนะคะ กับรถโมเดลปี สองพันสิบหก นะคะสำหรับคันนี้นะ จะมีจอที่เพดานให้ด้วยนะคะ จออดูหนังฟังเพลงเนาะที่เพดานให้ด้วย คอนโซลกลางก็จะประมาณนี้เลยนะคะ มีกล้องมองหลังให้ด้วยนะคะ ส่วน อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เบรกมือจะเป็นเบรกมือไฟฟ้าแบบนี้นะคะสำหรับคันนี้นะ อ่าเดี๋ยวเรามาชมในส่วนของด้านหลังกัน ห้องผู้โดยสารตอนหลังนะคะ ของเจ้า Mitsubishi Pajero Sport นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ ภายในก็จะเป็นโทนสีดำนะคะสำหรับคันนี้นะ ประมาณนี้เลยนะคะภายในเป็นโทนสีดำนะคะ รถคันนี้นะคะดูภายในสะอาดสะอ้านบ่งบอกถึงว่าลูกค้าเดิมนะคะทำการเขาเรียกว่าอะไรดูแลรักษาดีมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ อ่า เบาะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะตัวตัวเบาะของ Mitsubishi Pajero เนี่ยจะไม่เหมือนเพื่อนก็คือในส่วนของเบาะมันจะพับเก็บเรียบเพราะฉะนั้นบอกได้เลยว่าอ่าเวลาเราบรรจุหรือใส่ของเนี่ยมันจะใส่ได้เยอะหน่อยนะคะเพราะว่ามันเป็นแบบนี้ ด้านหลังก็จะมีเซ็นเซอร์การระยะถอยจอดให้ด้วยสองจุดนะคะก็คือเบาะตรงนี้จะไม่ได้เหมือนกับตัว อ่า Fortuner มันจะแขวนด้านข้างก็จะกินเนื้อที่ไปแต่ว่าตัวเนี้ยพับราบได้เลยพับเรียบนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเรานั่งแค่สองคน บรรจุของได้เลยใส่จักรยานใส่อะไรได้เลยนะสำหรับอ่าคนที่ชอบอะไรนะแคมปิ้งไปแคมปิ้งอะไรพวกนี้นะคะได้เลยตัวนี้ก็จะเป็นกล่อง อเนกประสงค์นะคะใส่ส่วนตรงนี้จะเป็นที่ขันยางอะไหล่อยู่ด้านล่างนะคะก็คืออุปกรณ์ครบนะคะทุกอย่างนะคะสำหรับคันนี้นะเนี่ยอ่าน้องพี่ซูมเข้ามาแม่แรงและอุปกรณ์ยังอยู่ครบนะคะสำหรับคันนี้นะคะ อุปกรณ์ครบเลยเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ ด้านนี้กันอีกสักนิดนึงนะคะสำหรับ Mitsubishi Pajero Sport โมเดลปี สองพันสิบหก นะคะ อ่าอันนี้ก็จะเป็นคู่มือ สมุดคู่มือเข้ารับบริการยังอยู่ครบนะคะ อ่าตัวนี้นะคะจะเป็นคู่มืออ่าเครื่องเสียงระบบนำทางแล้วก็ชุดเครื่องเสียงหลังนะคะโมเดลจะเป็นโมเดลปี สองพันสิบหก แท้นะคะรุ่นคศปี สองพันสิบหก นะคะตัวนี้ Mitsubishi Pajero Sport นะคะเครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซี หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้าคันนี้นะคะบอกได้เลยว่า คลิปนี้ราคานะสุดคุ้มจริงๆเดี๋ยวเราไปฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะคะแล้วก็จะให้ดูที่หน้าห้องเครื่องกันนะคะแล้วเราไปทราบราคากันว่าสุดว้าวแค่ไหนพิเศษแค่ไหนสำหรับคลิปนี้นะคะบอกได้เลยว่าสำหรับโปรโมชั่นเดือนมิถุนายนนะคะสำหรับเดือนนี้นะคะ ราคาพิเศษสุดๆเกือบทุกคันเลยทีเดียวนะสำหรับมงคลคาร์เซ็นเตอร์เรานะคะ อ่านี่จะเป็นสตาร์ทเสียงเครื่องยนต์แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปชม อาจจะมีเสียงฝนนิดนึงนะคะตอนนี้ เพราะว่าฝนกำลังตกหนักเลยนะคะ ไม่รู้ว่าคุณผู้ชมได้ยินเสียงมดพูดหรือเปล่านะคะแต่ว่าน่าจะได้ยินอยู่เพราะว่ามันอยู่ที่ไมค์ตรงนี้นะคะเพราะว่าตอนนี้ฝนกำลังตกหนักเลยนะคะ อ่าตัวนี้จะเป็นห้องเครื่องยนต์ สำหรับมิซูปา Mitsubishi Pajero Sport เครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซี หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้านะสำหรับคันนี้เสียงเครื่องอาจจะไม่ได้ยินชัดเจนเท่าไหร่เพราะว่ามันมีเสียงฝนกลบอยู่นะคะเพราะฉะนั้นถ้าต้องการได้เสียงเครื่องยนต์เพิ่มเติมสามารถให้มดถ่ายนะคะตอนฝนหยุดตกนะคะให้ให้ฟังได้เลยนะคะตอนนี้นะขอถ่ายเพิ่มเติมได้นะคะส่งให้คุณผู้ชมเพิ่มเติมได้นะสำหรับเสียงเครื่องยนต์นะคะสำหรับคันนี้นะโมเดลปี สองพันสิบหก นะคะเพราะฉะนั้นบอกได้เลยว่า เขาเรียกว่าอะไรดอกเบี้ย ดอกเบี้ยนะคะ พิเศษสุดๆเลยนะคะ มี ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบสอง เดือนก็มีให้นะคะ หรือเลือกรับดอกเบี้ย สองจุดหกเก้า ก็ได้นะคะสำหรับราคานะ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะสำหรับคันนี้นะ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ใครที่กำลังชมคลิปนี้อยู่ สามารถโทรสอบถามมดได้ที่เบอร์ด้านล่าง หรือ add ไลน์มาคุยกันได้นะคะสำหรับคลิปนี้นะ บอกได้เลยว่าราคาสุดว้าวจริงๆนะคะ กับราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะสำหรับคลิปนี้ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ